เดี๋ยวนี้เราก็มาจัดกระเป๋ากันเนาะ กระเป๋าใบใหญ่เนี่ยตอนนี้จัดเสร็จแล้วก็เหลือเสื้อกันหนาวอีกหนึ่งตัวแค่นั้นเอง นี่เราจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ รัดด้วย อืม แล้ว พอเสร็จแล้วก็ อย่างนี้เลย ปิดให้เรียบร้อย กระเป๋าใบใหญ่เสร็จแล้วก็กระเป๋าใบเล็กกระเป๋าเป้ นี่ในใบในใบนี้ก็เป็นของที่เราจะใช้ระหว่างเดินทางบนเครื่องบิน หมอนหนุนเวลานอนบนเครื่องบินผ้าห่ม อันนี้ก็จะมีพวกแฟลชเล็กน้อยอุปกรณ์ถ่ายรูป ชึบ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก iPad แฟลชไฟฟ้า อันนี้เป็นแฟลชกล้อง เป็นกล้อง แว่นตา อืม อืม เสร็จสำหรับ เป้ ใบเล็ก จะสะพายไป อืม อืมเป้ใบเล็กเสร็จแล้ว ชื่อ อันนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะคะ ในนี้ก็จะมีกระเป๋าสตางค์แล้วก็หนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กน้อยแล้วก็อุปกรณ์เสริมสวยสมุดโน้ต อืม หลังจากนั้นก็คงเสร็จแล้วพร้อมสำหรับการเดินทาง